ซ้ำนี่
นี่ต้นนี่สิ
แมนนี่
เอาแขนให้ดูนี่แขนนี่นี่ครับหามีด
เนี่ย เนี่ย
นี่
เออ
หอนมือขายกับมัน
<laughs>
เบิ้งยางกระแดงต่อไปครับ พาเบิ้งทั่วสวนละมื้อนี่ ทุกคนว่าไอ้ออกต้นเดียวนั่นละว่าอ่าสิพาเบิ้งมันออกจากต้น มันมียางจากต้น โอ้โอ้ต้นนี้หนาตายเจ็บไปแล้ว นี่
เครื่องโป๊ะ
อ่าเบิ้งต้นครับเบิ้งต้น ต้นนี้ได้ป่ะนี่ สองโปครับต้นนี้
สอง สองเต็มนี่
สอง อ
ว่าเอา
ื มต้นยางกับพ่อไงดอกครับพี่น้อง
อ่า
อ่าสวดอยู่สุดๆโปอรด พี่น้องเอาเบิ้งเบิ้งซอยกันรด สิว่าผมเว้าเอา
อ่า
อืมผู้บ่เชื่อก็ว่าหันเฮาเอากระโปงยางไปตั้งรัดนาไว้
ได้ไม่ค้ำไว้พี่
ไปตั้งนั่งร้านไว้ก็มีนี่
นี่
มันสิปีน
มันสิปีนมันมันปีนลงเทียหนึ่งแล้วบ่ได้มัน
โอ้โห
ไปโป๊ะนี่
เออ นี่โอ้โปสองโล
เออมันปีนลงแล้วบ่ได้มัน
เบิ่งก้อนเด้อครับเบิ่งก้อนเดี๋ยวสิพารุ่น
เออ
สิพารุ่นก้อนอืม
เออ
ตั้งนั่งร้านไว้พุ่น
คัก
ขักบ่บาทนี่
เออ อ่า
บาทอันนี้เด้สัน
สอง
อันนี้สองครับ
เอ็น สองบักไงนี่
สองบักไงเลย
เออ
นี่กกมันหัน
เออ
อืม เอา
เอาน้อยบ่ได้เบิ่งมันโล้นเนี่ยเบิ่งมันโล้นเนี่ยพูดอ่ะ
<laughs> กระโปเอาหน่อยบ่ได้ครับมันล้นมาท่านพยาภาพว่า
อ่า
ยางห่างๆบอก
นี่มันตื่นปุ๋ยอาจารย์กันหาตัวนี้
<laughs> มันตื่นปุ๋ย
เออ
เออ มันตื่นปุ๋ยครับมันตื่นปุ๋ย
กินสองปีแล้วนี่กินสองปีแล้วนี่
อ่าเฮาบำรุงมาสองปีแล้วเนาะ
สองปีนี่
อ่าโทษพี่ อันนี้ มาไหนเกาะ
คอนโดพระรามเก้า
คอนโดพระรามเก้า โอ้พี่น้องพูดอะ อู้
อาโอ้พูดอ่ะ
ยางกระแดงพยาภาพพี่น้องพูดอะ
โว้ยของแท้ดี้พอเอ้ย
เอ ย
เฮ้ย
รู้พุ่นอะ
อุ้ย
ห้าก้อนหกก้อนเต็มถังเลยครับนี่
เออเต็มถังแล้ว
ห้าหกก้อนเต็มถังแล้ว
โอ้น้องนี่
อืม นี่อีกกระโปงหนึ่งบ่นี่
เนียน
สองกระโปงครับกกนี่ อาดกกกนี่กระสวด
สวด
เหลือเบิ้งเหลือเบิ้งกระโปงนี่ มันไม่น้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย สวดพะนะ อ
เออื
มหุ่น
โอเค
ของแท้ของแท้
อ่า
ปาดอันนั้นสาม
สามนี่
พี่
สามกระโปงเบิ้งเอารถพี่น้องเลย
ปาดพี่น้องเอ้ย กกนี่ กกเดียวนี่
โกกเดียว
กกเดียวสามโปครับ
อ่า
เอาเบิ้งครับพี่น้อง
แน่นเปี้ย
ห้ามีดเด้อห้ามีดกลัวครับมีดที่หกญาติฝน ครับ กรีดแล้วแล้วฝนตกห้ำแล้วก็มาไล่หยอด ก็กกได้กกบ่ คุณอ่ะ สามมีดเอ้ยเอ้ยห้ามีด
มีด อ่ามีด
ครับ ไงก็พอยี่ภาพอีก
ห่วย 哎呦我的妈！
อ่า อืด คุณ สองต้นเครื่องคู่
สองต้น
สองต้นครับอ่ะนี่มาต้นต้นที่สามมานี่ ต้นที่สามอีกสองโปะเอาบ่นี่เบิ่งเด้อ จากต้นมันสิเต็มคู่อ่ะนะ นี่ต้นต้นที่สามครับนี่เอา นี่ต้นต้นที่สาม นี่ต้นที่สามเด้อเอานับพอนับเท่ากันเอาอันนี้เด้ อันนี้ต้นที่สี่ครับนี่
ต้นที่สี่
อ่า ต้นที่สี่นะครับ เมืองก้อนยางบ่นี่เฮ้ย กูด่ะ บ่มีกลิ่นเหม็นเลยเนาะ
บ่
ต้นที่ห้า
อ่า
<laughs> ต้นที่ห้าคิดว่าน่าสิเต็มพอดี น่าสิเต็มเต็มถังสีพอดีครับห้าต้น
สี่กระโปะนี่มันเต็มคุ
โอ
เอ้อมันเต็มคุ
มันเต็มคุ
ปานนั่นไอเอาไปใส่พวกน้องๆอีกนอกนั้นอีกเด้นี่
อ่าเอาเอาไปปั่นหมูอีก
ปกติมันจะได้แปด
โอ้ปกติมันสิได้แปดโผแบบนี้
แปดแบบนี้
อืม
ง่ายๆแบบนี้ นี่ยังไงนี่
ครับนี่เอา
เออ เออ
คุณพี่น้องโอ้
เออ เออ
คุณ สอง สาม สี่โผครับกกเดียวนี่
เต็มพอดี
เต็มถังพอดีครับห้าต้นเต็มถัง
เออเอาให้ล้นให้เหลือปานนี่
เออนี่เอานี่ใช่อีกนี่
อืม
ห้าต้นเต็มถัง
อ่า
อ่าเอานี่ต้นต้นสำแขนนี่พี่น้องเอาเบิ้งดูนี่
เออนี่นี่เต็มโป๊ะ
ที่ว่าบ่เป็นต้นสำแขนนี่อืม
哎呦我的妈！
อืม
เออ
อัน
อืม
อืมเป็นยังไงบาดนี่
สุดยอด
นี่ยังสิฝากไปหาพี่น้องไทยเลยในจังหน่อยเอา
โอ้ย พี่น้องไทยเลยเบิ่งเอาเด้ออยากได้ปุ๋ยดีก็ติดต่ออาจารย์กันหา
ครับ
อ่า
อืม
ติดต่อเลยเบิ่งเอารถ
บ่แม่นหนามาตัวนี้
บ่
ใส่อีดีบ่นี่
ใส่อีหลี
ใส่อีดี
แมน
แล้วก็พากันลงคลิปมานี่สองปีแล้ว
อ่าสองปีละ
อ่ะ สองปีแล้วถ้าผู้ใดอยากเบิ้งนี่สิมาให้บ่เบิ้งหมองไหนหน่อยเนาะ
ห่วยมาเบิ่งนี่แล้วหลังอนามัยบ้านหนองซุน
หลังอนามัย หลังอนามัยบ้านหนองสน
แมน
อ่าใครอยากฮู้ว่าแมนอีหลีหรือบ่แมนอีหลีมือจกมาเลยครับมือจกก็ได้หรือว่ามือกรีดก็ได้
เออ มาเลย
เนาะ อืมสิพามาเบิ่งมันแมนอีหลีอยู่บ่มันกระแดงอีหลีอยู่บ่
ของแท้ล้วนๆโอ้ร่างเก่าอีก
มาเบิ่งอีกคอนโดพระรามเก้าอีกครับ
อ่าน
ต้นนี้ต้นเดียว
Oh no!
สามโป
Yes!
สามโปะคอนโดมึงเอา
โอ้เบิ่งเอาพี่น้องเอาหนึ่ง
เอา เออ หนึ่ง
หนึ่ง เอา ผู้เขาจะบ่เสือเขาจะว่าอันเสียเอาหาเอาอัน
สอง
กระโปอันทางอื่นมาตั้งไว้เขาจะว่าเนาะ
เออ
<laughs> สิไปเอามาตั้งไว้เห็นหยังหมดที
เออมันเสียเวลา
เสียเวลาอืม
สาม
อ่า
โอ้ยสามอันครึ่งคู่เลยป่ะนี่
หนึ่งต้น เกือบเต็มเกือบเต็มแล้วบัดนี้ เอา
เอาอันนี้สองนี่มันไงนี่
ต้นต่อมาบัดนี้ สองบัดนี้ครับนี่
Wow!
อืม
โอ้ย
นี่กับต้นทำแขนอยู่ใกล้กันเอามาแทนหมดบัดนี้
<coughs>
เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องที่ว่าผมเว้าเอา
เออ
ไผอยาก เบิ่งอีหลีอยากเบิ่งด้วยตาอีหลีก็มาเบิ่งได้ครับโทรหาผมเลยหรือว่าโทรหาพยาภาพเลยก็ได้
เออ นี่ เออ
ครับมาเบิ่ง
เออ
เฮ้ยโอ้ก้อนแข็งขนาด
อ่า นี่
สี่เอ้ยหนึ่งสองสามสามต้นเกือบเต็มคุแล้ว
สามต้น
ต้นที่สี่ครับนี่เอา สองถ้วยบอกไง
อืม
เอา <laughs> มันเกิดอีหยังขึ้นครับมันเกิดอีหยังขึ้นกับปุ๋ยอาจารย์กันหาครับ
อ่า
โอ้ คิดฝันอยู่ว่าว่าเงี้ยภาพว่ายางสิ ว่าว่าสิได้หลายปะนี่สิได้ก้อนใหญ่ปะนี่
ว้ายบ่แล้วเนาะบ่คิดบ่ฝันเด้
บ่คิดว่าฝันเลยบ่
เออ
จากตะกี้กี่เทือกแรกมันได้หน่อยๆอันเฮาคิดว่าอันไหนถามเนี่ย
ว้าย ที่ที่แรกมันได้หน่อยก็คิดว่ามันบ่มีแนวกินนั่นแหล้ว
อืม
ก็คือคนนี่แหล้วคันมีแนวกินแนวหยังมันก็ต้อง มีเหี่ยมีแห้งขึ้น
อืม
เหี่ยวก็หลาย
เงียวก็ได้เออ
เออท้องก็ใหญ่
ท้องก็ใหญ่ขี้โพก็ใหญ่
เออ แม่น
เออ
<laughs>
ห้าต้นเต็มพอดีครับ
หาต้นนี่เต็มแล้วนี่
อ่านี่ต้นที่หกนี่ต้นต้นสำแขนนี่บ่นี่
แม่น
นี่เอาเบิ่งดูนี่ต้นสำแขนนั่นนั่น
เออ
ต้นสำแขน อืมแขนบ่แขนกับเบิ่งเอารถเอาวัดดูไงครับแขนแขนนี่
เออแขนบ่แขนก็เบิ่งเอาโลดนี่
อ่าทำแขนนี่อีกเด้ทำแขนอีกเป็นไงนี่
แขนอีกนี่
นี่แขนนี่เป็นไงนี่
นี่เต็ม
นี่ ครับ เอาได้จบคือกันนี่ก็ได้
บ่เต็มก็เกือบเต็ม
ก้อนดากงามเหมือนกันพุ่นเห็นบ่
เออ
เอา
เออ
ต้นนี้เด้สามบ่ดิพี่น้องเอ้ย สาม สี่ก้อนสี่ก้อนเอาเอาเบิ้ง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 อันนี้ครับ
ให้ไงนี่ นี่
โอ้ยนี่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 
ฉายามันบักผู้ให้ไงนี่
ต้นสำคัญนั่นแหละกับอันกับกอไผ่อยู่ข้างหลังไงแม่นบ่
แม่น
อ่า
ทำกัน
อ่าเบิ้งเอารถหัน
อืม
อืม ลำซ้ำมันมันไม่ไผ่บ้านนี่แหละ
เออ นี่
นี่เห็นบ่นี่
ตึมนี่
เป็นจังไดบ่นี่ฮ้อนมือเก็บมา
ปาดเฮ็ดจังไดล่ะบาดที่นี่
ปาด
Wow!
เดี๋ยวมีหยังมาใส่ละบาดนี่
สาม ปาดครับคุณ
โอ้ย
รถพ่วงก็ได้ เอา
รถพ่วงก็เต็มแล้วบาดนี่
รถพ่วงที่เต็มแล้วบ่นี่
เออ
ต้นเดียวครับสามโป อัน
เอา
โอ้
บาดนี่
มันแกนไหล
เรียนไหล
หนักเลย ปาด
ครับยังวะ เออ
หนึ่งต้นนะครับผ่านไป
Wow.
นี่เป็นยังไงเจ้า
เออ
นี่ต้นสำเข็มนี่เป็นไงนี่
แม่นอ้าวเต็มนี่
เต็มนี่ก็ได้ดินี่
นี่ นี่เด้
นี่นี่นี่อ่า
เออ
ฮอดฮอดมือจก
ฮอดมือจกนี่
ฮอดมือจกก็ได้ อยู่ผงชูรสสองห่ออยู่นี่
เนี่ย
นี่ เป็นไงพี่น้องเป็นไง อันกกหน้าตายเด้ถ้าเป็นไงนี่
หน้าตายนี่
นี่
หน้าตายเด้บัดนี้บัดนี้สิ
ครับนี่นี่นี่
ทางนี้เบิดนี่บ่มีน้ำ
อืม
ปีกายนี่ก็บ่ได้กรีดนี่
ยางเปลือกแห้ง
โอ้ออกหลาย คิดเบิ่ง
อืม
ทางหัน ถ้าต้นทำนี่เต็มเต็มเนี่ยหัน
อืมเต็มถังกันดิ
เออ อุ้ยอาจารย์กันหาน่ะมันสุดยอดมันสุดยอด
<laughs> สุดยอดมันบ่
นี่ แมน สุดยอดแท้
อืม สุดยอดแท้ๆ
ยอมรับ ถ้าเบิ่งเอารถนี่
อืม ใครอยากเห็นด้วยตาก็บ่เบิ่งเอาเนาะ
แมนผู้ใดอยากเห็นด้วยตาครับ มาเลย
มาเลย
แมน